ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ล่าสุดธกส.ได้มีการดำเนินการจ่ายเงินโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ชาวไร่ชาวสวนโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วนะคะ ส่วนจะเป็นพื้นที่ไหนบ้าง เป็นจังหวัดที่ท่านรอคอยหรือไม่เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะมีการดำเนินการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรค่ะ ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ที่รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม จากการช่วยเหลือของทางรัฐบาล ผ่านโครงการของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็ได้มีการดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่ได้รับผลกระทบสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติหลายจังหวัดมีการดำเนินการจ่ายเงินแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ 9 วันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็มีการดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็มีการประชาคมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ธกส.ได้มีการลงพื้นที่นะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ส่วนรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลัง ผู้จัดการธนาคารธกส.นะคะ ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในส่วนของการพบปะลูกค้าในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็จังหวัดขอนแก่น ซึ่งนายฉัตรชัยศรีวิไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ หรือว่าทางธนาคารธกส.ได้มีการตรวจเยี่ยมงานแล้วก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติงานนะคะ ของสาขาในการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ ที่ประสบภัยพิบัติผลกระทบจากอุทกภัยด้านพืชในปี 2565 ที่ผ่านมา แล้วก็ได้มีการส่งมอบรวมไปถึงการโอนเงินนะคะ ในการให้กับเกษตรกรในพื้นที่ แล้วก็ให้บริการลูกค้าทุกรายนะคะ อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ได้พบปะพูดคุยกับลูกค้าของทางธนาคารธกส.ในพื้นที่สาขาจังหวัดมหาสารคาม สาขาตักกศิลา สาขาบรบือนะคะ สาขาศรีพิลา สาขากุดรังในจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ในสาขานะคะ จังหวัดขอนแก่นก็จะมีสาขาในเมือง สาขาบ้านไผ่ สาขาโนนศิลา สาขาชนบท แล้วก็สาขาบ้านแฮดในจังหวัดขอนแก่นค่ะและในส่วนของการจ่ายเงินได้มีการดำเนินการจ่ายเงินโอนตรงในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในส่วนของผู้ประสบภัยด้านพืชในปี 2565 แล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ ซึ่ง esan zap เชื่อว่าหลายพื้นที่น่าจะมีการโอนเงินแล้ว ใครที่ได้รับการโอนเงินแล้วอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินค่ะ ในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม ข้าวนะคะรับอยู่ที่ 1,340 บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้น 4,048 บาทต่อไร่ พืชไร่พืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการประชาคมแล้วก็เสียหายจริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ติดต่อได้ที่เกษตรอำเภอในพื้นที่ของท่านได้นะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ